พาไปหานายยี่ก็บัดนี้
เออ สวัสดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
บ้านนี้มากระทบไหล่คุณนายยี่ จ่าเริญ สิมาเบิ่งสวนเพิ่น เพิ่นคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ ได้ยินข่าวว่าปลูกอีหยังมีแต่แนวงามๆ ว่าซั่น สิมาเบิ่งเอาตัวอย่างนำเพิ่นเด้อพี่น้อง ไสล่ะ อยู่ไสล่ะ
อยาก
จังหวะ โอ้ย สวัสดีจ้า
โตอีแม่แม่ มาดีใจแต่มีบารมีมาชมมายามแม่ดีใจหายป้าเป็นลมหยังพัดมาลำบากเนี่ย
ลมคิดถึงแล้วเนาะ ลมคิดฮอด ลมคิด
ลมคิดฮอดแล้วว่าสิมาแต่โดนแล้ว
คิดฮอดแม่อยู่เด้ เบิ่งแม่ไลฟ์สดน่ะ โอ้ย มีความสุขหลายละมื้อน่ะ นอนเบิ่ง
มาคืออยู่เชียงใหม่แท้
นั่ง บ้านน้อย บ้านน้อย
บ้านมาลงคืออยู่เชียงใหม่ๆ
แคบๆ น้อย
มาดีคักเป็นแม่ โอ้โห โอ้ อันซ้อนนี่บ่
งามใช่ป่ะ
ใส่ละสิไปเบิ่งวางใดอีกบาดนี้ พูดละลงไปเบิ่งทางใต้
เอาตามสบายเลยเด้อล่ะ
เออ
ก็นั่งโซกันก่อน
เอาเป็นจังใดบาดนี้ โอ้ย คือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้เนาะ ได้เอิ้นจ่าเริญหมวดเริญเนาะบาดนี้เนาะ
ไปยายเริญตัว
เอิ้นพ่อใหญ่เริญเอา
มาพ่อมานั่ง
เออ
จ้า
พ่อมาแม่พ่อ
พ่อนั่ง
บักม่วงกะบ่อึดกิน ผักกะบ่อึดพี่น้องเอ้ย บักม่วงกำลังงาม
10 กว่าไร่ค่ะ ขนุนนี่ 10 กว่าไร่ เป็นที่มรดก
รวมทั้งเบิดนี่
จ้า รวมทั้งหมด 12 ไร่ค่ะ 12 ไร่ จ้า มาอยู่นี่ปีกว่า มาทีแรกกะ โอ้ย บันทะเลทราย แล้วบ่คิดว่าสิปลูกได้ค่ะ มาอยู่ปีกว่า มาเริ่มเฮ็ดนะ
ต้นม่วง ม่วงกะงาม ม่วงกะ
พอเฮ็ดแล้วนั่นโควิดมาพอดี แม่ก็ถือว่าบุญบารมีหลวงปู่ซอยผลักดันมา เฮ็ดแล้วปุ๊บนั่นโควิดรอบแรกมาพอดี บ้านสวนแล้วพากันได้ขึ้นเฮือนพอดี
นี่แหละลูกศิษย์หลวงปู่ผู้ตั้งโรงทาน
เลยอักอยู่นี่เลย เก็บโตอยู่นี่เลย พี่น้องก็หลั่งออกมา ลูกหลานไปไสบ่ได้ก็มาเที่ยวอยู่นี่ละบัดนี้
เออ ช่วงวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่เนาะ คือเฮ็ดโรงทานเนาะ โอ้
แม่นอยู่แม่
ปิ้งไก่เลี้ยง
น้ำห้อยแม่นั่นล่ะ แม่แนะนำหยังก็เฮ็ดนำ ก็ว่าบุญจัดสรรอีหลี บ่ได้คิดว่าอยาก
บาดนี้โควิดก็มาปลูกต้นไม้
แม่นค่ะ
เลี้ยงไก่พันธุ์พี่น้อง ไก่บ้านไก่พันธุ์เต็ม เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดแทงบ่กิน เออ เลี้ยงบ่กล้ากิน มีแต่ไทบ้านไทเมืองเพิ่นมาเอา เขามาสอนฮวกได้เป็นถังสีพะนะ
โอ้ย บางหัน
ทางใต้พุ่นน่ะ
เป็นถังสีอีหลีค่ะ
พุ่นไปย่างเบิ่งน่ะ เริ่มกำลังเฮ็ดคอกควายพะนะทางพุ่น
ไป พุ่นกำลัง
ไปเบิ่งลูก ไป ไป ไปเบิ่ง
ค่ะ เอาควายเขตพระ ศาสตร์พระราชาพะนะให้ครบเบิดพะนะ คนมาให้เห็นเบิด ลูกหลานบ่เคยเห็นก็ได้เห็น อันได้ควายมาเราสามสองตัว
เอา
ซื้อรจนา ลูกมันซื้อน้องอุ้ม
พูดอะ
จักความควายก็ได้ มีซื้อเบิด
ครับน้องอุ้ม
มาแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เอาไปปลูกไว้นาปู่ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคอกบ่ทันแล้ว
เอา
จ้า
แต่เงือแต่เอาเฮ็ดสิเนี่ย
ไปย่างเบิ่งทาง
ไปรอไปเบิ่งเด้อจ้า
ไปลงไปเบิ่งต้นไม้
จ้า นายสิพารอไปเบิ่ง
ไปนำน่ะยี่ แม่สินั่งถ่ายอยู่นี่เด้อ ย่างนำบ่ไหวดอก ลงไปโลด
ขาบ่ดี
เออ ไปย่าง
นี่ไปทางตลาด ไป
พุ่น พุ่นออกไปทางรถ
ไป
ไปลงพุ่น
เนี่ยกะหลายแดงเจี๊ยบ เนี่ยกะหลาย
เอา
เนี่ยกะมีนกกะมี
อยู่จังไดล่ะนี่
มันกะแล่นอยู่จังซี่แหล้ว คันน่ะเลิกเฮ็ดเวียกก็มายืนเบิ่งตอนเฮางอกงอกแง่น่ะนะ มันฮู้ว่าเฮาบ่กิน มันมาเอง
ทางนี้มันหยังซั่นนี่
อันนั้นก็คือห่านเด้ ที่แรกน่ะ มาอยู่ที่แรกเพิ่นให้มาว่าน่ะเลินบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพิ่นเลยให้มาคู่หนึ่ง เพิ่นว่าหงส์ เฮามาอยู่บ้านสวนนี่เพิ่นย้านงู เพิ่นเลยว่าหงส์เนี่ย เพิ่นตั้งชื่อว่าหงส์ หงส์อยู่เหนือมังกร พะนะ นาก็บ่เข้าใจ งูมันสิบ่ออกมาถ้ามันเห็นห่านน่ะ
โอ้ มันสิได้ยินเสียงที่ใดเนาะ
แม่นค่ะ
มีเคล็ดลับ
มีเคล็ดลับ พอมาเลี้ยงแล้วมันก็ออกแม่แพร่ลูกก็อยู่จังซี่ล่ะ มันก็ลอยน้ำอยู่เบิด
จื่อไว้เฮาอะ แปลว่าห่านมาเลี้ยง
ห่านมาเลี้ยง
หงส์ห่าน อันนั้นมันหยังสัจจานั่น อันนี้มันใช่ตินะ
อันนี้ที่แรกว่าสิเฮ็ดโรงรถ บาดนี้ต่อไปต่อมาก็เลยว่าอาจสิเป็นหม่องอบสมุนไพร ที่พี่น้องเข้ามาปวดแข้งปวดขา
โอ้
มาอบสมุนไพรพะนะ
รู้จักแล้ว
บาดนี้เว้าอยู่ดีมีแฮงมาเด้ เพิ่นมาอยู่นำน่ะ เห็นบ่นั่น นั่นทั้งตัวน่ะ ว่าจะมาอยู่
โอ้ นั่นๆๆๆ
จ้า
เอาเพิ่นว่ามันเย็นว่าใดเพิ่นก็มา
นั่นล่ะ
เนาะ
เนี่ย เขาก็เห็น เขาก็เห็นเด้ล่ะเนี่ย เขาก็เห็นบ่ทันโดนเนี่ย เพิ่นมาอยู่นำ มันต่อเงินต่อทองพ่อแม่เฮาว่าเนาะ ที่แรกมาน้อยๆ ส่ำกำปั้น แต่ว่ามาเบิ่งมื้อนี้ใหญ่แล้ว
เออ อันอยู่วัง
คุณแม่ชวาลาว่า โอ้ย มันสิดีตัวต่อเงินต่อคำ ส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นบ่มาอยู่เด้
หมดซุอย่างตัวนี้
อุ้ย เดี๋ยวเบิ่งไก่ง่วงบ่พี่น้อง
ง่วง หกเอเล่ จังอะไรเป็นอะไรบ้างตัว
เออ กะบ้านเฮาอันนั่นก็เป็นจังซี่ล่ะ
เพิ่นสิหม่องอยู่รจนากับน้องอุ้ม
รจนาน้องอุ้มมื้อนี้เอาไปล่ามอยู่พุ่น เอาไปเพิ่นกินหญ้าอยู่พุ่น หญ้าหลาย
รจนากับน้อง
อุ้ม แล้วเบิ่งหมากอันนี้ล่ะ
อันบางลมมา ปกติเฮาสิย่างได้สำบาย บัดนี้ลมมามันก็เลยทรุดลง เขาไปถ่ายรูปโลดนั่นน่ะ หน่วยได้อ่อนก็เก็บไป
เอาเบิ่ง มันแก่หมดเลยนะเนี่ย
เป็นมุยลุยหนา ผู้รู้คือกัน แล้วก็ผู้ไปจ้องเบิ่งกันนะ ก็มื้อนี้
เอา มันไม่มีแต่แนวกินแท้ มาเป็นตามายามบ่เซาแท้นอ
มาตัว มา มา
เนาะ เนาะ
ต้นบักม่วงก็บ่อึด ใหญ่ขึ้นมานี่
อันนี้เป็นน้ำอีแดงเนี่ย อยู่นี่คือเฮาสิบ่ใส่เคมี
จ้า
บัดนี้เอาอีหยังนี่จ้า
เฮาสิหมักเองนะ เลิศแล้วหมักเองได้เนี่ย
เนี่ย
จ้า เพิ่นได้สูตรมา เพิ่นไปอบรมสูตรมา เพิ่นเลยมาหมักเอง บัดนี้เฮาก็ใส่ขีด
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษค่ะ แม้แต่ข้าวอยู่นี่ก็สิบ่ใส่เคมี
พูดล่ะ เห็นบ่ พูดล่ะ จ้า ป๊าด บักพริกนั่นแหละ
บักพริกว่าหันมันนั่น ฝนมา มันนั่นลมแฮง มันลูกเปิดลงจ้ะ
โอ้ย เป็นตะเงือแท้ไม่ยิบ เอ้า ไปต่ออันซ่อนค่ะ สี่แล้ว อันนี้ข้องหยังสนาเฮ็ดแบง
อันนี้เพิ่นนั่นว่าสิปลูกกันแหนแดง แหนแดงเนี่ยไว้ให้เป็ดให้ไก่กินไหมค่ะ พอดีพายุเข้ามาว่างหันมันก็เลยอันน้ำมันก็เลยบกเบิดนะคะ อันนี้เป็นบ่อแหนแดง
ก็สาปลาติจ้าแล้วนะ
อันนั้นก็เป็นสาปลาของพี่น้องดอกค่ะ ของเจ้าของสุดเขตนั่นละ
โอ้ วางทางไม้ไผ่เนี่ย
จ้า
การเกษตรครบครันเลย
ปลูกซุแนว <laughs> ผสมผสานกันซุแนว จ้า
นาเลิศ นาเลิศ สวัสดีจ้า
สวัสดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาโพดแทนสร้าง
ว่าจะเลยก็ของรจนากับน้องอุ้ม
เป็นสร้างเจ้าของ เจ้าของเป็นสร้าง
เบิ่งต้นบักสีดา เบิ่งต้นบักสีดาดูป่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง
จ้า
ตายมาหันประมาณ 50-60 โต วางพายุมามันเปิดไปเบิดเลย
เนี่ย
จ้า เปิดไปเบิดที่มันรอดได้เนี่ยนะ เริ่มกระดังไฟให้มันปิง ไก่ทุกอย่าง
อันนี้มัน
ไก่บ้านเฮานี่แหละค่ะ ไก่บ้านเฮา
แต่ว่ามันแพง
จ้า อันนี้คอกควายนี่
สิเลี้ยงควาย
มาแล้ว มาแล้ว สองโตท้อง อยู่ในท้องตัวหนึ่งที่ออกเดือนกันยาเนี่ย
รจนากับน้องอุ้มนี่
แม่น
เพิ่นเลี้ยงมัน
แม่เพิ่นชื่อรจนา ลูกเพิ่นชื่ออุ้ม
อันนั้นมันหยังสัน อันบ้านเขาเลยนี่นะ
อันเนี่ยของเฮาบ่ทันได้บ้านเนี่ย หม่องเขียวๆเนี่ย ลงไปตอนหัวก็ได้กินแล้วล่ะเดี๋ยวเนี่ย ลงบ่
มันหยังสัน อันเขียวยงๆนั่นน่ะ มื้อนี้เย่
ฮะ
มันบ่แม่นข้าว มันอีหยังสันเขียวยงๆ
อันหญ้ามันเกิดนะค่ะ หญ้ากับอันเขาอันที่บ้านอันโลนแต่ปีที่แล้วไหมคะ
นี่ ป้าด หัวก็มีผ้าหัว
เนี่ยค่ะ บ่ได้ใส่ฝุ่นเด้เนี่ย เจี๊ยบ บักสีดาเนี่ย วันถั่วยามมันสุกนี่ อันยามมันแก่นี่นะ บ่ได้ซื้อสีดากินเด้นะ
พันธุ์หยัง
ดก จักจื่อบ่ได้
พันธุ์อะไรเม็ดบ่
อันนี้เม็ดอยู่ค่ะ แต่ก็บ่หลาย
อ้อมไปหามารดาค่ะ มีต้นผักสีดา มีบักเขียบ มีหมดทุกอย่างแล้ว
โอ้ กระปลูกหญ้าหวาน ใส่กล้วย
มะเขือเทศก็มี
มะเขือเทศก็
อันนั้นยี่ อันซุมื้อนี้ตัดไปนำแต่งไปนำ
แม่นค่ะ เฮ็ดไปนำแต่งไปนำ
มีหมดทุกอย่าง มะเขือเทศก็มี บักม่วงก็มี
แล้วเราจะไปเบิ่งกล้วยอันหอมมันข้างนั้น มันปลูกได้ผลแล้ว เพิ่นเอาอีแดงโหดตั้งข้างหลังลงรถ อย่าไปได้ลูกเขี้ยยาวๆ กล้วยกับบักอัน กับบักอันอิหยังก็บักกอกน้ำสิว่ามันสิตายแล้วเดี๋ยวค่อยฉีดน้ำอีแดงเข้าไปโดกโดก
โอ้ย ละเอียดมากเนาะ
น้ำอีแดงนี่น้ำแหนแดงสิ
บัวค่ะ หมักอัน
วันที่ว่า
มีไข่ มีผงชูรส มีหยังไง เรามีสูตรของเราเนี่ย เราไปอบรมมา
โอ้ย อันเนี้ยว่าติ
พวกเกษตรอันอินทรีย์น่ะนะคะ
เออ อันหน้าเราก็เก่งเนาะ สมเพิ่น เพิ่นไปเรียนไปหยังมาเนาะนะยีเนาะ เพิ่นไปตอนซ่อนให้นี่แหละ เขาคนสิมาเที่ยวกันย้อนอันนี้ล่ะ ป๊าด ทีละคน แล้วเบิ่งแปลงไปปลูกจังซี่ก็เป็นจังหวะ ก็เป็นจังหวะนั้นบ่ตะกี้เป็นผัก
แล้วจีเลี้ยงกบอยู่นี่เลี้ยงกบกบเขาง่ายแม่นเพราะฝนตกมามันก็แตกไข่ออกไปมันได้เป็นหวกไปไหนก็มันสิหลายหวกมานะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นกบปลูกเลี้ยงกบ
เลี้ยงกบ
โอ้มีสุยางตัวนี้มีครบวงจร
อันนี้ นี่เบิ่งโอ้อันซ่อนให้ป้าดกันแม่นบ่ฮ้อนนี่สิเบิ่งคักปานนี้เด้เนาะนี่ห้องฮ้อนซื่อๆเด้เนาะ
จ้า
ยามฝนบ่ตกเขาได้หดบ่
หดค่ะ หดพวกหน้าก็ลากสายยางหด
จ้า พี่น้องคะ มื้อนี้นะพาพี่น้องมาชมสวนเกษตรบ้านนายีนาเลินอยู่ทางอำเภอบ้านฝาง เพิ่นก็มีทุกอย่างครบวงจรก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิงมาเยี่ยมมาชมน้ำกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเจี๊ยบฐิติมา Official กด Subscribe ให้ได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ